สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนเรื่องการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ ซึ่งการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ ก็จะมี การหาค่าของ quartile decile และเปอร์เซนไทล์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการหาค่า quartile decile และเปอร์เซนไทล์แบบไม่แจกแจงนะคะนักเรียน มันมี2แบบเสมอเนาะ มีแบบแจกแจงและไม่แจกแจงนะคะ คลิปนี้จะเป็นแบบไม่แจกแจง แบบไม่แจกแจงเป็นข้อมูลแบบไหนนะ เป็นข้อมูลที่ เป็นตัวนะคะ ไม่มีช่วงเนาะนักเรียนเนาะ นักเรียน ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เหมือนเดิม เหมือนกับการหามัธยฐานเลย คอไทยนักเรียนได้เรียนในพื้นฐานแล้วที่ครูบูมสอนนะคะ ในการเขียนแผนภาพกล่องถูกไหมคะ อันดับแรกขั้นตอนที่1เราจะเรียงค่า จากน้อยไปมากนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือมาหาตำแหน่งของ quartile decile และเปอร์เซนไทล์ ดูความแตกต่างนะคะ ตำแหน่งของ quartile สูตร r คูณ n บวก1ส่วนด้วย4 r เป็นเลข1 2 3 ก็คือจะไม่ถึง4ใช่ไหม จะไม่เท่ากับตัวส่วนนะคะ ตัว r เนาะ ต่อไป decile ใช้ dr นะคะนักเรียน dr ในการแทนนะ r คูณ n บวก1ส่วนด้วย10 r เป็นเลข1จนถึงเลข9 เปอร์เซนไทล์ r คูณ n บวก1ส่วนด้วย100 r เป็นเลข1จนถึง99นะคะนักเรียน ดูความแตกต่างสูตรเหมือนกันเลยแต่ตัวส่วนเปลี่ยนแค่นั้นเอง quartile ส่วนด้วย4 decile ส่วนด้วย10 เปอร์เซนไทล์ส่วนด้วย100เขากำหนดให้ r แทนตำแหน่งของ quartile decile และเปอร์เซนไทล์ n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมด พอเราได้ตำแหน่งมาแล้วเราก็จะมาหาข้อมูลที่มันตรงกับตำแหน่ง quartile decile เปอร์เซนไทล์ที่เราคำนวณได้เนาะ โดยบางครั้งเราอาจจะได้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้ากรณีที่ไม่ลงตัวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่1ตัวอย่างข้อที่1บอกว่า ในการสอบครั้งหนึ่งของนักเรียน20คน ไม่โฟกัสอีกแล้ว นักเรียนเห็นโจทย์ไหมเนี่ย ในการสอบ เดี๋ยวครูโฟกัสก่อน จากโจทย์ ในการสอบครั้งหนึ่งมีนักเรียน 24 คนที่ได้คะแนนสอบวิชาภาษาไทยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 คะแนน ถ้าคอไทายที่ 2 ของคะแนนสอบครั้งนี้เท่ากับ 30 คะแนน ให้หาจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่เข้าสอบ บอกว่าในการสอบครั้งหนึ่งมีนักเรียน 24 คนใช่ไหมคะ แสดงว่านักเรียนได้ตัว ไม่ใช่สิ ตำแหน่งใช่ไหม ตำแหน่งคอท้ายที่ 2 คือ 24 เนาะ ที่ได้คะแนนสอบวิชาภาษาไทยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 คะแนน ถ้าคอท้ายที่ 2 ของคะแนนสอบครั้งนี้เท่ากับ 30 จงหา ให้หาจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่เข้าสอบนักเรียน บอกว่าเนื่องจากมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 24 คนที่ได้คะแนนสอบน้อยกว่าใช่ไหม นักเรียนดูนะ ถ้าเราแบ่งช่วงคอทายเป็น 4 ช่วง คอทาย นี่ เนี่ยถ้าคอทายที่ 1 อยู่ตรงนี้ คอทายที่ 2 คอทายที่ 3เนาะเหมือนแผนภาพกล่อง เวลาเราเขียนแผนภาพกล่องเราจะเขียนแค่คอทายที่ 1 ถึงคอทายที่ 3 ถูกไหมนักเรียนสมมุตินะ แล้วตัวนี้จะเป็น x max กับx min กับ x max ใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่า 24 คนเนี้ยได้คะแนนสอบวิชาภาษาไทยน้อยกว่า 30 คะแนน แสดงว่า เนี่ย น้อยกว่า 30อะอยู่ตรงนี้ 24 คนแบบนี้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นมันคือตำแหน่งของคอท้ายที่ 2 เนาะ เราจะได้ว่า ตำแหน่ง ของ คอท้ายที่ 2 จะเท่ากับ 24 นะ เสร็จแล้ว คะแนนสอบที่ได้คะแนนสอบน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 คะแนน แสดงว่า อันเนี้ยคอท้ายที่ 2อะเท่ากับ 30 คะแนน ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า สูตรคือคอทาย QR เท่ากับ R คูณ N บวก 1 ส่วนด้วย 4 คอทายที่ 2 ใช่ไหมตัว R นั่นเองก็ต้องเป็น 2 ถูกไหมตัว N เราต้องการหาเนาะตัว N อะ N น่ะเราไม่รู้ว่ากี่ตัวถูกไหมคะ เราต้องการหาอันนี้ตำแหน่งเนาะ คอไทยที่2ของเราก็คือ24เสร็จแล้ว2 n ไม่รู้ต้องการหาบวก1ส่วนด้วย4ย้าย4ไปคูณ24คูณ4 2คูณ n บวก1 24คูณ4เท่าไหร่เนี่ย96ย้าย2มาหารก็จะเหลือ n บวก1ก็จะได้48 n บวก1 n เดียวก็ย้าย1มาลบก็เป็น48ลบ1เพราะฉะนั้น n ของนักเรียนคือ47คนจะมีนักเรียนที่เข้าสอบ47คน งงไหมคะ เอาใหม่นะใครที่งงนะเขาบอกว่าในการสอบครั้งนี้มีนักเรียน24คน มี24คนที่มันได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ30คะแนน แปลว่า24คนเนี่ยอยู่ในช่วง ตั้งแต่คะแนนน้อยกว่าเนาะคำว่าน้อยกว่าก็คือด้านซ้ายถูกไหมคะนักเรียนก็คือช่วง x min อะไปจนถึงคอท้ายที่2อะ24คน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาแทนคอท้ายที่2เป็น24เนาะ n คือคนที่เราต้องการหา แล้วก็ใช้ตามสูตร2เนี่ยมาจากคอท้ายที่2 r ก็ต้องเป็นเลข2 n บวก1ส่วนด้วย4 4ย้ายข้างมาคูณ24คูณ4ได้96 2เป็นการคูณก็ย้ายมาหาร ก็จะได้ n คือ47ตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ถ้ามีนักเรียน27คน เดี๋ยวครูยกมาให้ดู มันไม่โฟกัสอะกล้อง คน ได้คะแนนสอบน้อยกว่าหรือเท่ากับ82คะแนน ให้หาเปอร์เซนไทล์ของคะแนนสอบ82คะแนนนักเรียน เขาบอกว่า มีนักเรียน27มันโฟกัสไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะครูเลื่อนก่อน มีนักเรียน27คน จากนักเรียนทั้งหมด 35 คนได้คะแนนสอบน้อยกว่าหรือเท่ากับ 82 คะแนน ให้หาเปอร์เซนไทล์ของคะแนนสอบ 82 คะแนนนะนักเรียน เขาบอกว่า 27 คน ได้คะแนนสอบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 82 แต่นักเรียนทั้งหมดมี 35 คนแสดงว่าอันเนี้ย คือตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์แหละ แต่ไม่รู้ว่าเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ ถูกไหมคะนักเรียน ไม่รู้ว่าเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ แต่เป็นตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์เนาะ PR ที่เราจะต้องแทนคือ 27 ต่อไปนักเรียนทั้งหมด 35 คน อันนี้คือตัว n เนาะ n เท่ากับ 35 ได้คะแนนสอบน้อยกว่าหรือเท่ากับ 82 คะแนน อ่ะถ้านักเรียนเขียนนะคะ ตอนนี้ให้หาเปอร์เซนไทล์แปลว่าให้หาตัว r เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ 82 คะแนนเนี่ยไม่ต้องสนใจมันแค่เหมือนกับการเขียนแผนภาพเนาะ อย่างเงี้ย เขาถามว่า 82อะอยู่ตรงไหน อ่ะอันนี้ 100% เนี่ยเขาถามว่า จากได้คะแนนสอบน้อยกว่า 82อ่ะสมมุติ 82 มากสุดอาจจะเป็น100เป็นอะไรก็ได้เนาะแสดงว่าตรงเนี้ย เนี่ยคำว่าสอบน้อยกว่า 82 อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยช่วงตรงเนี้ยเขาถามว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะนักเรียนถามตัว R เพราะฉะนั้น แต่เป็นยังไงคะมี 27 คนเราก็จะใช้ PR R คูณ N บวก 1 ส่วนด้วย เอ้ย100สิเปอร์เซนไทล์เนาะส่วนด้วย100เราก็จะได้ว่า PR คือ 27 นักเรียนก็แทนไปเลย 27 ตัว R ไม่รู้ต้องการหา 35 คน บวก 1 ส่วนด้วย 100 100 ก็ย้ายข้างไปคูณก็เป็น 27 คูณ 100 เท่ากับ R คูณด้วย 36 ก็เป็น 2,700 เนาะ R เป็นคูณ ก็ย้ายมาหาร 2,700 หาร 36 R ของนักเรียนได้ 75 เพราะฉะนั้น เปอร์เซนไทล์ของคะแนนสอบ 82 คะแนนก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 75 นะคะนักเรียนก็ตอบว่า เปอร์เซนไทล์ ของคะแนนสอบ 82 คะแนน คือ เปอร์เซนไทล์ ที่ 75 นักเรียนเห็นไหม เอาใหม่นะคะถ้ามีนักเรียน27คน ก็ครูบอกว่าทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ย มี27คนเนี้ย มันได้คะแนนน้อยกว่า82คะแนนเนาะตรงนี้เนาะคือช่วงตรงนี้ใช่ไหมคะ จากนักเรียนทั้งหมด35คนแปลว่า ทั้งหมดเนี้ยคือ35ถูกไหมเส้นแดงๆเนี่ยมี35คนเขาบอกตัว n มา n ทั้งหมดเนาะ ได้คะแนนสอบน้อยกว่า82เห็นไหม82คะแนนอันนี้คือ82คะแนน ให้หาเปอร์เซนไทล์ของคะแนนสอบ82คะแนนก็คือหาตัว R แล้วก็แทนสูตรไปเลย PR เท่ากับ PR เท่ากับ R คูณ n บวก1ส่วนด้วย2เอ้ย n บวก1ส่วนด้วย100นะคะนักเรียน เสร็จแล้วก็27เท่ากับ R คูณ35บวก1ก็บวกกันเป็น36เนาะ100ก็ย้ายข้างไปคูณก็เป็น27คูณ100 R ก็ หาตัว R ใช่ไหมคะ36เป็นคูณก็ย้ายมาหารเราก็จะได้ R คือ75เปอร์เซนไทล์ของคะแนนสอบ82คะแนนก็คือเปอร์เซนไทล์ที่75คะแนน ตัวอย่างที่2จบไป ต่อไปตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3ความสูงของนักเรียนชั้นม.6 กลุ่ม1เป็นดังนี้ข้อ1นักเรียนจะต้องมีความสูงเท่าไหร่ จึงจะมีนักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ประมาณ3ใน4นักเรียน3ใน4คำว่า3ใน4ส่วนด้วย4คืออะไรส่วนด้วย4คือคอทายถูกไหมคะส่วนด้วย4คือคอทาย อันเนี้ย อันดับแรกเลยก็คือยังไงคะ นักเรียนจะต้องเรียงข้อมูลจาก น้อยไปหามากก่อน ครูจะเรียงก่อนนะ ครูจะเรียงไว้ด้านข้างตรงนี้นะคะ1 1 4 5 1 4 8เนาะ1 5 0 1 5 2 1 5 4 1 5 5 1 5 8 1 6 0 1 4 5ไม่ใช่สิ160แล้ว160 161 163 165แล้วก็166ข้อ1เขาให้หานักเรียนนักเรียนจะต้องมีความสูงเท่าไหร่จึงจะมีนักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ประมาณ3ใน4คำว่าน้อยกว่า แบ่งเป็น4ช่วง 1 2 3 4 3ใน4แปลว่าต้องช่วงนี้ แปลว่าให้หาคอไทล์ที่3นะคะนักเรียนข้อ1 QR เท่ากับ R คูณ n บวก1ส่วนด้วย4คอไทล์ที่3 R ก็ต้องเป็นเลข3 n มีอยู่12ตัวนะคะ12บวก1ส่วน4ตำแหน่งเนาะอันนี้เป็นตำแหน่งถูกไหมครูเขียนตอนอนะเขาย่อ ตำแหน่ง ก็จะได้3คูณกับ13เป็น39 39ส่วน4ก็จะประมาณ 9.75 อันเนี้ยมีจุดทศนิยมเห็นไหมคะเราจะไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ อันนี้ไม่รู้ว่าครูบูมสอนนักเรียนหรือยังนะคะแต่ครูจะสอน อันนี้แปลว่า ตำแหน่งที่9กับตำแหน่งที่ 0.75 นะนักเรียน ครูจะสอนแบบนี้เลยนะคะให้นักเรียนไปนับตำแหน่งที่9ก่อนแปลว่ามันอยู่ค่าเนี่ยมันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่9กับตำแหน่งที่10เนาะเราจะไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9กับ10 75มันต้องค่อนมาทางนี้แหละเนาะ161ถึง163ครูจะเอาตำแหน่งที่9มาก่อน9 10 9ก็คือ161บวกกับ ตำแหน่งที่9แล้วนะเหลือตำแหน่งที่ 0.75 ถูกไหมคะ 0.75 ครูก็เอา 0.75 มาเลย คูณกับตำแหน่งที่10ลบกับตำแหน่งที่9ก็จะได้163ลบ161แบบนี้เลยครูไม่เทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วนะนักเรียนยุ่งยากเนาะ ตามครูทันไหม161มาจากไหน161มาจากตำแหน่งที่9เพราะว่าเขาให้หาตำแหน่งที่ 9.75 ถูกไหมคะ161คือตำแหน่งที่9เสร็จแล้วได้ตำแหน่งที่9แล้วเหลือตำแหน่งที่ 0.75 ครูก็เอา 0.75 มา คูณเทียบกับตำแหน่งที่10ลบกับตำแหน่งที่9 163ลบ161ก็จะได้161บวก 0.75 163 100ลบ161ก็คือ2เนาะ 0.75 คูณ2ก็ได้ 1.5 ก็เอา161บวกกับ 1.5 ก็เป็น 162.5 เพราะฉะนั้นเราจะได้คอไทยที่3คือ 162.5 ต่อไป ข้อที่2นักเรียนจะต้องมีความสูงเท่าไหร่จึงจะมีนักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ประมาณ6ใน10 10นักเรียนแสดงว่าต้องเป็นเดไซน์ถูกไหมคะ คำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสมมติครูแบ่งเป็น10ส่วน แบ่งยังไงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ10 ส่วน 6 ใน 10 น้อยกว่า 1 2 3 4 5 6แปลว่าตรงเนี้ยนักเรียนต้องหาเดไซน์ที่ 6 เนาะ ใช้สูตร dr เท่ากับ r คูณ n บวก 1 ส่วนด้วย 10 d 6 6 คูณ 12 บวก 1 หาร 10อ่ะ6 คูณ 13 ได้ 78 หาร 10 ก็ได้ประมาณ 7.8 นี่มันเท่ากับเลยสีตรงตัวอ่ะแปลว่าอยู่ในตำแหน่งที่ 7 กับตำแหน่งที่ 8 นะคะ นักเรียนก็ไปนับ 1 2 3 4 5 6 7 7 8 ก็คืออยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้ทำเหมือนเดิมทำเหมือนคอทายเมื่อกี้เลยนะคะเดไซน์ที่ 6 เท่ากับอ๋อลืมเขียนตำแหน่งนักเรียนต้องเขียนตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันอันดับแรกในการใช้สูตรเราหาตำแหน่งก่อนยังไม่ใช่ตัวของมันเองนะคะ ถ้าเราเขียนตัวของมันเองก็คือจุด 3 จุดที่ครูตอบว่าดังนั้นเนาะตัวที่7ตัวที่ 7 มา ตัวที่ 7 คือ158 158 บวกกับ เท่าไหร่เนี่ย เอาจุดมันมาใช่ไหม 0.8 คูณกับตัวที่ 8 ลบกับตัวที่ 7 160 ลบ 158 ก็จะได้ 0.8 160เราลบ 158 ก็คือ 2 เนาะ 0.8 คูณกับ 2 1.6 ก็จะเอา 158 คูณ 1.6 ก็เป็น 159.6 เพราะฉะนั้นเดไซน์ที่ 6 คือ 159.6 อ่ะบางคนถามว่าอ้าวครูถ้ามันได้ 7 พอดีเป๊ะล่ะ 7 พอดีเป๊ะนักเรียนก็เอาตัวที่ 7 มาเลยนะคะ ไม่ต้องมาลบกันแบบนี้ เพราะว่าอันเนี้ยมันเทียบเป็นจุดทศนิยม เพราะมันมีจุดทศนิยมนักเรียนก็ต้องมาเทียบ จริงๆ นักเรียนจะต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะถ้าครูเขียนเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้นักเรียนดูนักเรียนมันจะเขียนแบบนี้นะคะตำแหน่งตำแหน่งต่างกัน 1ตำแหน่ง ค่าต่างกัน ค่าต่างกันหมายถึงว่าตำแหน่งที่ 7 กับตำแหน่งที่8อะเนาะเอามาลบกันนะนักเรียน ก็จะได้160ลบ158ก็ได้2ถูกไหมอ่ะแล้วก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตำแหน่งต่างกัน เอาจุดเหมือนเดิม 0.8 ค่าต่างกัน ก็คูณไขว้อะนักเรียนคูณเอา2อะมาคูณกับ 0.8 แล้วหารด้วย 1 อันนี้คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เวลาเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะเราจะคูณไขว้เนาะอ่ะก็จะได้ 1.6 อันนี้แปลว่าถ้ามันมีตำแหน่งแค่ 0.8 ตำแหน่งอะเราจะได้ค่าต่างกันอยู่ 1.6 นะเรียนนะ นักเรียนก็จะเอาเวลาตอบนะคะเดไซน์ที่6 158 คือตำแหน่งของที่ 7 ตำแหน่งที่ 7 มาบวกกับ 1.6 ก็จะเป็น 159.6 คำตอบเหมือนกันเห็นไหมคะครูแค่ไม่อยากให้นักเรียนยุ่งยากไม่ต้องเขียนตำแหน่งต่างกันอะไรอย่างนี้เฉยๆให้นักเรียนเอาจุดทศนิยมมาคูณกับตำแหน่งที่มันอยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็เอาเลขมากลบกับเลขน้อยอันนี้จบเลยนะคะอันไหนง่ายกว่ากันแล้วแต่นะวิธีทำของคน มันไม่ค่อยโฟกัสเนาะเห็นหรือยังเนี่ยอันนี้นะชัดหรือยังคะเห็นไหมค่าเท่ากันเห็นไหม159.6 กับ 159.6 แค่ครูไม่อยากให้นักเรียนมาเขียนตำแหน่งต่างกันเนี่ยมันยุ่งยากนะคะนักเรียนใช้วิธีลัดไปเลยเนาะต่อไปข้อที่3นักเรียนจะต้องมีความสูงเท่าไหร่จึงจะมีนักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ร้อยละ45ร้อยละก็แสดงว่าหาเปอร์เซนต์ไทล์นะคะไม่โฟกัสอีกละหาเปอร์เซนต์ไทล์แสดงว่าให้หาเปอร์เซนต์ไทล์ที่45นะคะเรียนข้อ3เปอร์เซนต์ไทล์ PR เท่ากับ R คูณ N บวก1ส่วน100หาเปอร์เซนต์ไทล์ที่45คำว่าน้อยกว่านักเรียนน้อยกว่าก็คือเอาด้านหน้านะคะแต่ถ้าว่าเขาบอกว่ามากกว่านะนักเรียนจะต้องหาด้านหลังนะก็คือลบออก45ใช่ไหมก็จะเป็นเปอร์เซนต์ไทล์ที่55นะต่างกันนะคะนักเรียนนักเรียนก็จะได้ว่า R คือ45ตัว N 12ตัวเนาะบวก1หารด้วย100ก็จะเป็น45คูณ13ส่วน100ได้585ส่วน100ก็จะได้ 5.85 เหมือนเดิมค่ะนักเรียนลืมเขียนตำแหน่งละนักเรียนจะต้องเอาตำแหน่งที่5ใช่ไหมตำแหน่งที่5คือตัวอะไรเลขอะไรแล้วก็ไปนับเลย ตำแหน่งที่5 1 2 3 4 5 5 กับ 6 เนาะ5 กับ 6 ก็คือ154 บวกกับ เอาจุดทศนิยมมาเลย 0.85 คูณกับตำแหน่งที่ 6 ลบกับตำแหน่งที่ 5 155 ลบ154 155 ลบกับ154 ก็ 1 ใช่ไหมคะ 0.85 คูณ 1 ก็ได้ 0.85 ก็จะเป็น 154.85 นี้ก็ตอบเปอร์เซ็นต์ไทที่ 45 ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปหลายๆรอบ เนาะ ว่าครูเอา 0.85 มาจากไหน ให้เอาจุดทศนิยมหลังจุด ตำแหน่งที่ 5 ก็คือตัวที่ 5 นะ ตัวที่ 5 ได้ 154 ต้องเรียงข้อมูลด้วยนะ ตำแหน่งที่ 5 154 ใช่ไหม เอามาใส่ก่อน แล้วเอาจุดทศนิยม มาเขียน 0.85 คูณ มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 5 กับตำแหน่งที่ 6 เอาตำแหน่งที่ 6 มาลบกับตำแหน่งที่ 5 155 ลบกับ 154 ได้ 1 คูณกับ 0.85 ก็ได้ 0.85 บวกกันก็ได้ 154.85 คลิปนี้จะสอนแค่ แบบไม่แจกแจงนะคะ quartile decile percentile เนาะ ได้เรียน quartile ในพื้นฐานแล้วหวังว่าน่าจะทำ decile กับเปอร์เซนไทล์ได้ เพราะว่ามันเหมือนกันนะคะเรียนแตกต่างกันที่ตัวส่วนเท่านั้นเอง แล้วครูจะอัพแบบฝึกหัดให้นะคะ อย่าดินพอกหางหมูกันนะคะ สวัสดีค่ะ